ค่ะพลอยค่ะจากร้าน Chaichana ค่ะ Chaichana ของเรานะคะมีสาขาพระราม 9 แล้วนะซึ่งสาขาพระราม 9 นะคะอยู่ที่อาคาร Fortune นะคะชั้น 11 โซนสำนักงานนะคะถ้าหากว่าพี่ๆท่านใดมาถึงที่ Fortune แล้วนะคะก็สามารถขึ้นลิฟต์สำนักงานนะคะเบอร์ 17 18 19 นะคะขึ้นมาที่ชั้น 11 ได้เลยนะคะเลี้ยวขวามาปุ๊บจะเจอ Chaichana นะคะโลโก้ Chaichana นะคะจะอยู่ตรงข้ามกับลิฟต์แดงนั่นเองนะคะถ้าหากว่าพี่ๆท่านใดนะคะมาถึงที่ Fortune แล้วก็ขอเรียนเชิญเข้ามาชมสินค้าสักหน่อยนะที่สาขาพระราม 9 นี้นะคะก็มีสินค้าหลากหลายรายการเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเตาไฟฟ้านะคะแก๊สกลุ่มไฟฟ้าขออภัยค่ะขนาด 1 ชั้น 1 ถาดนั่นเองนะคะแล้วก็ข้างในนะคะจะมีตัวเตาปิ้งย่างนะคะตัวเครื่องปั่นสมูทตี้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์รีมิกหรือแบรนด์ซูโม่นะคะแล้วก็ตัวเครื่องบดหมูนั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะเป็นชั้นเรียงถาดค่ะฝั่งด้านซ้ายมือของพลอยนะคะก็จะเป็นเครื่องกวนไส้ด้านในนะคะก็จะมีสินค้าโชว์อีกหลากหลายรายการเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนวดแป้ง spiral นะคะมีตั้งแต่ขนาด 5 กิโลกรัมนะคะจนใหญ่สุดขนาด 25 กิโลกรัมอ๋อตอนนี้มีน้องเล็กใหม่มานะคะอยู่ด้านฝั่งนี้นั่นเองนะคะและก็เครื่องผสมอาหารค่ะเครื่องผสมอาหารก็สามารถใช้ในการตีวิปตีครีมตีไข่ตีเค้กนะคะสามารถทำได้หลากหลายเลยแล้วก็จะเป็นตัวเตา convection นะคะเตาอบพิซซ่านะคะแล้วก็จะเป็นตัวเตาอบไฟฟ้านะคะขนาด1ถาดนะคะในฝั่งนี้แล้วก็จะเป็นแก๊สคุมไฟฟ้าขนาด1ถาดในแบรนด์เอกคิเช่นนั่นเองนะคะส่วนด้านในนะคะก็จะมีสินค้าหลากหลายรายการเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องบดหมูขนาดใหญ่นะคะหรือจะเป็นตัวตู้อบลมร้อนนะคะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะก็จะมีหลากหลายขนาดเลยค่ะและตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวตู้หมักแป้งนั่นเองค่ะรอบๆตัวพลอยตรงนี้ที่เห็นนะคะเยอะๆแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเตาแก๊สคุมไฟฟ้านะคะหลากหลายแบรนด์เลยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สปาร์คนะคะแบรนด์ไดนามิกนะคะหรือแบรนด์ Chaichana นะคะที่เป็นสินค้าของทางร้าน Chaichana เราตั้งใจนะคะจัดทำสินค้ามาเป็นพิเศษสำหรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะสามารถเข้ามาชมสินค้าก่อนได้นะคะของพลอยเองจะประจำอยู่ที่สาขาพระราม 9 นะคะถ้าหากพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาชมสินค้าก่อนได้ค่ะที่นี่นะคะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระราม 9 เลยนะถนนด้านล่างนะคะจะเป็นถนนรัชดาภิเษกข้างล่างนะคะก็จะเป็น MRT นะคะสาขาพระราม 9 นะคะสถานีนะคะพระราม 9 เลยนะคะทางออกที่ 1 นะคะก็ขึ้นมาหาพลอยที่อาคาร Fortune ได้เลยนะคะแวะมาเข้ามาชมสินค้าก่อนแวะมาพูดคุยเรื่องของสินค้าก่อนได้เลยนะคะพลอยยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ